ฉันเกลียดโรงพยาบาล มันเหมือนกับการติดยาเสพติด แต่เป็นเรื่องแปลกที่อาการของเขาดีขึ้นด้วยเซรั่มดีท็อกพวกเธอควรไปพบผู้เชี่ยวชาญระดับสูงกว่านี้นะ เข้าใจแล้วครับ ทั้งหมดนี่เป็นความผิดของโจ จู่ๆก็เป็นอะไรขึ้นมานะ ขอโทษนะครับ คุณพูดว่าอะไรนะครับ มันเป็นความผิดของโจไง ทำไมไม่มีใครเข้าใจเลยวะ แม่ง โอ้ my god ฉันได้ยินอะไรผิดไปหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวสิ จีโอใจเย็นๆก่อนนะ ถ้าไม่ใช่เพราะโจ ถ้าไม่ใช่เพราะคนคนนั้น พี่ชายฉันคงไม่อยู่ในสภาพนี้ โอ้โห เฮ้ย นี่ ถ้ามีชีวิตอยู่ในโลกนี้มันยากนะ หลายคนคงตำหนิประเทศเป็นอันดับแรก แต่ฉันคิดว่าเรื่องของนายมันก็เกินจริงไปหน่อยนะ โจจะไปทำอะไรนายทำไมฮะ เธอคนนี้พูดได้เป็นธรรมชาติมาก อุ๊ <laughs> ฮะเฮ้ จะเกลียดโจแค่ไหนก็ห้ามร้องนะ ฉันยังรู้สึกเหมือนว่าพี่ชายของฉันไม่ใช่คนนั้น ฉันอยากจะแกล้งทำเป็นไม่รู้ว่า ฉันไม่รู้อะไรเลย และเชื่อในความคิดของฉัน ฉันอยากจะให้เขาเปิดเผยตัวตนของเขาให้ฉันฟังในสักวันหนึ่งและบอกฉันว่าเขาคือโจจริงๆ นั่นคือเหตุผลที่ฉันยืนหยัดกับมันมาโดยตลอด ฉันแค่ทำเป็นไม่เห็นว่ามันยากแค่ไหนสำหรับเขา และไม่ฟังสิ่งที่เขาพูดเหมือนผู้ใหญ่จริงๆฮยอง เป็นพี่ใช่ไหม หืม อะไรเหรอ คนเนี่ยโง่ขนาดไหนกันเนาะทำไมไม่มีใครสังเกตเลยว่า พี่เป็นเจ้าของมังกรดำเพียงคนเดียวบนโลกใบนี้ คังจาพี่ไม่ได้เป็นคนนั้นสักหน่อย เดี๋ยวก่อนนายไปที่กิวมาเหรอ พี่บอกแล้วนี่ว่าอย่าทำอ๋อ งั้นเหรอ โอเค ผมเข้าใจแล้ว ผมจะไม่เปิดเผยตัวตนของพี่ พี่ไม่อยากให้ผู้คนเข้าหาพี่ เพราะพลังที่พี่มีใช่ไหมล่ะ ผมเข้าใจแล้ว ถึงอย่างนั้นพี่ก็น่าทึ่งมากเลยนะ ผมภูมิใจในตัวพี่มาก ฉันทำให้พี่ชายของฉันเป็นแบบนี้ มันสายเกินไปแล้ว ที่พี่ชายของฉันใช้ชีวิตเหมือนทาสมาตั้ง6 ปี ก็เป็นเพราะฉัน นายอยากให้ฉันช่วย ทั้งที่นายไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันเป็นใครเนี่ยนะ คนที่เข้มแข็ง พี่พูดไว้แบบนั้น มันไม่สามารถใช้ได้ในวันธรรมดา ตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่ม หลังบ่าย 2ในวันหยุดสุดสัปดาห์ เพราะฉันต้องนอน เบอร์โทรศัพท์ คือมันมีกลิ่นเหมือนมังกรและกลิ่นไหม้แล้วก็มีแค่คนเดียว ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับนาย ที่นั่นก็มีกลิ่นเหมือนมังกรอยู่แล้วนี่ แล้วไงล่ะ ฉันมาที่นี่เพียงเพื่อดูเท่านั้น ผมจะติดต่อคุณไปเมื่อผมต้องการความช่วยเหลือจริงๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณ โทรหาฉันที่เบอร์นี้ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงโทรมาหาฉันสินะ โอ้ my god คู่พันธสัญญาของคุณ ผู้อ่านแห่งโชคชะตา หัวเราะและกล่าวว่า ความมุ่งมั่นและโชคชะตาของเธอ เหมือนว่าช่วงนี้จะเริ่มเคลื่อนไหวบ้างแล้วนะ จริงๆ ฉันก็รู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้ว เฮ้ เลือกสักอย่างสิ นายต้องการอะไรกันแน่ นายต้องการอยู่รอดหรือเปล่า การอยู่รอด ไม่สิ ล้างแค้น ฉันอยากแก้แค้น เข้าใจละ แค่นี้ก็พอที่จะช่วยนายแล้ว คู่มือการใช้ชีวิตที่เหมาะสำหรับแรงเกอร์ วันถัดมา ไม่ได้ลืมอะไรใช่ไหม ยา อาวุธ แล้วก็โล่ ครับ สมาคมส่งของมาให้ลูกก่อนหน้านี้ อยากให้แม่ไปเอามาให้ไหม เหมือนมันจะจำเป็นนะ ผมเอาของมาเยอะแล้วครับ แม่ก็แค่เช็คดูนะ กลัวว่าลูกชายแม่จะลืมอะไร ยังไงก็พยายามอย่าอดอาหารแล้วก็อย่าบาดเจ็บล่ะ เข้าใจไหม ถ้ามันอันตรายเกินไปก็ไม่ต้องทำก็ได้ แม่คะ ผมจะกลับมา มีอะไรมาหาฉันทำไมล่ะ รู้ไหมว่าฉันต้องออกไปที่ไหนสักแห่ง ฉันจะกลับมาก่อนวันครบรอบดูแลทุกคนดีๆล่ะ เหลือเวลาอีกประมาณ10 วันเองไม่ใช่เหรอ ความจำดีนี่ ฉันภูมิใจในตัวเธอนะ เรื่องนั้นฉันไม่มีปัญหาหรอกนะ นายช่วยไปส่งฉันที่ปังโยก่อนไปได้ไหม อ๋อ เหรอ แล้วเธอจะไปทำอะไรที่นั่นเหรอ พ่อบ้านบอกว่าฉันต้องไป แม็กโดฮยอน คาเฟ่ในปังโย จริงๆแล้วนายไม่ได้เป็นผู้ย้อนเวลาใช่ไหม เหมือนนายจะไม่อยากกำจัดองค์กรชั่วร้ายเลยนะ ถ้านายอ่านนิยาย มันเป็นเรื่องปกติที่นายจะไปโผล่ที่ต่างโลกหรือต่างประเทศ ค่าโดยสารตั้ง 2,450 วอน ไม่นะครับ ผมแค่คิดว่าการมาเจอกันใกล้สถานีปังโยจะมีประโยชน์มากกว่า มันไม่ใช่เส้นทางที่ง่ายเลยจริงๆ แต่แล้วทำไมเราถึงมานั่งแช่ในร้านกาแฟล่ะ ถ้าเราออกไปตอนนี้เราจะถูกจับได้นะคะ แน่ใจนะว่าใช่ที่นี่จริงๆ ที่นี่ไม่มีแม้แต่ป้ายบอกทางเลยนะ ตอนแรกมันเป็นแค่ความสงสัย แต่นายอาจจะพูดถูก เจ้าของร้านกาแฟนี้จำฮันเตอร์ยุนอุยซอได้อย่างชัดเจน เขามักจะมาที่นี่เพื่อดื่มกาแฟครับ อินไว้ กิวของฮันเตอร์ยุนอุยซอ ครั้งหนึ่งมันเป็นหนึ่งในกิลด์ที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลี กว่าทศวรรษที่ผ่านมามีเหตุการณ์ใหญ่เท่ากับฝันร้ายระดับชาติที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคม กิลด์นี้สูญเสียระดับไปโดยการทรยศต่อหน้าที่ของตนในฐานะฮันเตอร์ ในเวลานั้น อินไว้ประจำอยู่ที่อุยจองบู และเนื่องจากเป็นผู้รับผิดชอบที่เหนือกว่ากิลด์อื่นๆ เชื่อกันว่าพวกเขาจะลงมือก่อนใครเมื่อการโจมตีเริ่มขึ้น แต่มีเพียงกิลด์แฮตาเท่านั้นที่ปกป้องพลเรือนฝ่ายเดียวจากการปรากฏขึ้นของรอยแยกระดับที่สอง วิกฤตที่อุยจองบู หลังจากโศกนาฏกรรมดังกล่าว การสอบสวนเผยให้เห็นผลลัพธ์ที่สำคัญยิ่งขึ้น ทันทีที่พบรอยแยกดังกล่าว มีการเปิดเผยว่าผู้บริหารกิลด์ได้หลบหนีออกมาทันที ทำให้คนทั้งประเทศโกรธเคือง การแถลงข่าวที่จัดขึ้นเพื่อขอโทษประชาชนก็ไม่มีประโยชน์เช่นกัน แน่นอนว่าแม้จะเป็นการเสียเปล่าก็ตาม การที่ทไวไลท์ปรากฏตัวทำให้สิ่งต่างๆดีขึ้น และมันก็เป็นวิธีที่จะลอยตัวไปได้ จากมุมมองของอินไว้น่าคงเป็นโชคตามธรรมชาติ นักเลงหนุ่มผู้ขยายอำนาจของเขาอย่างเงียบงัน โดยธรรมชาติแล้ว เขาสามารถดูดซับผู้คนเข้าสู่แวดวงอาณาจักรผิดกฎหมายได้ หลังจาก 5 ปีของการเดบิวต์ในการจัดอันดับ และถึงแม้ว่าในเกาหลีจะมีฮันเตอร์ระดับ S อยู่ 2-3 คนแล้วก็ตาม ถ้ากิลด์รุ่งอรุณร่วมมือกับทไวไลท์อะไรก็เป็นไปได้ ต้องขอบคุณที่เป็นหนึ่งในกิลด์ที่ใหญ่ที่สุด แม้จะในระยะเวลาอันสั้นก็ตาม ทักษะอันยอดเยี่ยมของพวกเขา และการรู้วิธีเลือกว่าจะเผชิญหน้ากับใคร คำถามคือมันเกี่ยวข้องกับคนที่ชื่อสารหาเท่านั้น หรือทไวไลท์ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย ถ้าเขามีเอี่ยวจริงๆ สิ่งต่างๆจะต้องซับซ้อนกว่านี้นะ จีโอ คุณรู้จักคนที่ฮันเตอร์ยุนอุยซอเซ็นสัญญาด้วยใช่ไหมคะ ใช่ ฉันรู้เพราะเขามีเกล็ดมังกร คังแจเอามาโชว์นะ พวกมันคือมังกรดำจริงๆเหรอ จริงๆแล้ว ผมเคยเห็นมังกรดำมาก่อนครับ ก่อนที่นายจะย้อนกลับมาน่ะเหรอ ครับ เมื่อพิจารณาถึงช่วงเวลาแล้ว มันอยู่ไกลออกไปในอนาคตมากกว่าตอนนี้มากครับ แต่มันก็คงเป็นเขานั่นแหละ ไม่มีทางที่คนแบบนั้นสองคนจะปรากฏตัวขึ้นมาอย่างกระทันหันสักหน่อย ผมก็คิดแบบนั้นครับ แต่เหตุผลเบื้องหลังอาจแตกต่างกันนิดหน่อย ที่โกดัง ผมเจอที่อยู่ของสถานที่ขายยาครับ วัตถุดิบเป็นสายพันธุ์ที่น่าอัศจรรย์ นั่นคือความหมายของมังกรดำครับ ผมเคยเห็นมันมาก่อนแล้ว โชคดีที่มันยังไม่วางขายนะครับ สารกระตุ้นเพียงอย่างเดียวคือยาประเภทนี้ เมนูมิชชั่นแปลตามตรงว่าการปลดปล่อยจากการเป็นทาส ชื่ออื่นของยากระตุ้นนี้คือ ยาแห่งการปลดปล่อย ผู้ใดเป็นผู้นำของกลุ่มค้ายาเสพติด กองกำลังเสรีนิยม คือกลุ่มก่อการร้ายที่มีกุยโดมาลามาดีอยู่ เป็นเรื่องจริงที่กุยโดมีอิทธิพลอย่างมากต่อการสร้างมิชชั่น และเขามีส่วนร่วมกับหลายเหตุการณ์สำคัญในอนาคตด้วยเหตุผลนี้ กุยโดมีพลังมากแค่ไหนกัน ถึงจะรู้ว่ากองกำลังเสรีนิยมอาจจะอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ แต่ไม่คิดเลยว่าอินไว้จะเกี่ยวข้องกับการพัฒนาเมนูมิชชั่นด้วย เพราะฉันไม่เจอความเชื่อมโยงอะไรระหว่างทั้งสองกลุ่มก่อนย้อนเวลามาเลย ถ้าไม่ใช่เพราะจีโอฉันคงไม่รู้เรื่องนี้ ถ้าจำไม่ผิดสิ่งที่เขากินไปเมื่อวาน นายรู้อะไร สิ่งเดียวที่เรารู้ก็คือไอ้สิ่งที่เขากินไปนั่นเป็นผงที่มีลักษณะพิเศษ เป็นผงที่ทำให้เกิดผลกระทบที่ทำให้คุณลืมความเจ็บปวดและความเป็นจริงได้ ถ้าใช้ในปริมาณน้อยๆ คนคนนั้นก็จะไม่เป็นไร แต่ถ้าสัมผัสเป็นเวลานานหรือใช้ในปริมาณมาก มีความเสี่ยงที่จะจบลงด้วยสภาพจิตใจและร่างกายที่ย่ำแย่ ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาจะผลิตยาจากเกล็ดมังกรนั่นได้ยังไง คู่พันธสัญญาของคุณผู้อ่านแห่งโชคชะตา บอกว่าเขาชื่นชมมนุษย์ที่มีความสามารถและความเฉลียวฉลาดในการทำสิ่งเลวร้าย และปล่อยให้ตัวเองถูกพาไปตามความปรารถนาของตัวเอง พวกมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามังกรที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่ที่ไหน ชั้นใต้ดินของที่นี่ลึกมาก มันดูไม่เหมือนลานจอดรถด้วยซ้ำ แต่มันสูงประมาณ4 ชั้นเลยไม่ใช่เหรอ คุณใช้พลังมุมมองกับพื้นที่ที่กว้างขนาดนี้ได้ยังไงนะคะ ปกติแล้วคนคนหนึ่งจะสามารถตรวจสอบได้เฉพาะสิ่งที่อยู่ใกล้ๆเท่านั้นนี่นะ นี่สินะ ราชินีผู้ทรงอำนาจ ฮะ อะไรเหรอคะ ไม่มีอะไร ไม่มีปุ่มที่จะพาเราลงไปชั้นใต้ดินฮะ แต่แค่นี้ก็ชัดแล้วเหรอคะ พวกเขาซ่อนบางสิ่งบางอย่างไว้ที่ชั้นใต้ดิน รอเดี๋ยว มีอะไรงั้นเหรอคะ นายไม่ได้ยินเสียงมังกรเหรอ เสียงมังกรคำรามเหรอคะ ไม่ใช่ นักล่าที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่ และสามารถเอาชนะเผ่าพันธุ์อื่นที่อ่อนแอกว่าได้ด้วยเพียงแค่คำรามออกมา เสียงคำรามของมังกร แต่เสียงที่เราได้ยินอยู่ตอนนี้คือ เสียงสะอื้น มังกรที่กำลังจะตายพยายามสื่อสารกับคู่หูของมันเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต ที่ชั้นใต้ดิน มีมังกรอยู่